I feel so alive. I got a fresh cut in the denims, all these sexy jeans in my section, and if a nigga wanna run up, boy get done up by the contestant. Damn, slide into your D Ms in the P M.
ครับผมก่อนอื่นเลยก็ต้องกราบสวัสดีวัยรุ่นไทยเชื้อสายดาวอังคารกันด้วยนะครับผมวันนี้เข้ามาอยู่ผม Harry Channel กันเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมมาครับผมวันนี้ก็มาลุยในค่าย พี จี กันเหมือนเดิมผมมาอยู่กันในเกม Way of the qilin หรือ qilin ของค่าย พี จี กันนั่นเองนะครับผมเออต้องบอกไว้ก่อนเลยแม่นะไม่ทำตามผมรับชมเพื่อความสนุกและความบันเทิงของท่านเท่านั้นเด้อครับเด้อ มาจัดไปผมช่วงนี้จัดขอจัด พี จี รัวๆครับผม มีมาลุย สิบ เค ผมเหมือนเดิมคุณผู้ชมมาจัด future เนาะครับเนาะ มาลุย feature เลยดีกว่า ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วผมเลือก bet ได้แล้วก็ใส่กันไปเลยดิเออ มาผมจะรอดหรือจะร่วงครับผมใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมอ่านคำเตือนกันด้วยเด้อ มาผม คูณเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โหคูณเพิ่มมาสามเลยวะเป็นเพิ่มทีละสี่เลยวะเนี่ย โอ้โหแต่ spin เจ็ดรอบครับผมไม่เป็นไรคุณผู้ชมลุย อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผม เกมยังไม่เริ่มเลยเอออย่าเพิ่งคิดไปไกลสวยดิ มา โอ้โหคิวได้อยู่มาดิ ไงต่อครับผม เอ้ยมีวายก็ต้องมีก็ต้องมีต่อแล้ว เออสวยจัดครับผมช็อตนี้อุ้ยมาอีกแล้วคุณผู้ชม เอาเรื่องว่ะเฮ้ย เอาเรื่องว่ะเฮ้ยดูดิโอ้โหอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยโอ้โหสวยจัด หุย มารัวๆเลยคุณผู้ชมไหลรัวๆเลยว่ะเฮ้ยปื๊บดิโอ้โหช็อตนี้ผมหวานเจี๊ยบ เรียบร้อย โอ้ยจบนี่ไม่ต้องไปต่อเลยคุณผู้ชมโอ้โหหนีให้ไวเลยแบบนี้ผม โอ้โหเราเล่นกันไปสี่สามรอบผมโอ้โห มาดิก็มาดิครับวันนี้แหละพี่จะแจ้งเกิดไอ้หนุ่ม มา ลุยผมสี่รอบ ขอแบบเด็ดๆมาอีกทีผม เตรียมตัวหนีเลยเนี่ย เตรียมตัวไปนอนเลยนะโอ้โหวันนี้นอนหลับฝันดีว่ะบอกเลยคุณผู้ชม นอนหลับฝันดีว่ะ ไม่ต้องอะไรมากมายผมลุย อือหือเรียบร้อยครับผมโอ้โหดูดูเอาเด้อเฮ้ยก่อนอื่นต้องบอกไว้ก่อนเลยแม่นะไม่ทำตามผมรับชมเพื่อความสนุกและความบันเทิงของท่านเท่านั้นเด้อครับเด้อ มาอยากได้ผักกาดว่ะเฮ้ย อยากได้ผักกาดว่ะเฮ้ยอุ้ยเอ้า เฮ้ย เรียบร้อยเลยว่ะคุณผู้ชมแบบนี้ โอ้โหเกินปุยมุย เกินปุยมุยเรียบร้อยร้อยเคจนได้ครับผมโอ้โหหวานเจี๊ยบคุณผู้ชม แบบนี้มันหวานเจี๊ยบเลยว่ะเออเอา เอา scatter เข้าด้วยนี่ว่ะเอ้ยเอาแล้วไงครับผมโอ้โหวันนี้มันวันอะไรวะเนี่ยวันนี้มันเป็นวันอะไรวันนี้ เรียบร้อยครับผม scatter เข้าด้วยอ่ะเออ เอาเรื่องว่ะ โอ้โหเจ็ดรอบเหมือนเดิมผมนี่แหละบอกเลยเจ็ดรอบเนี่ยหมานบอกเลย เออดูแบบเมื่อกี้ดิหมานปะล่ะ สุดปะล่ะ โหจบนี่ผมพอเลยนะคุณผู้ชมผมไม่ไปต่อเลยครับผม โหหนีไปนอนเลยบอกเลยช็อตนี้ผมหนีไปนอนให้ไวคุณผู้ชม ก็เอาดิเออ เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โหแต่เกลือรัวๆเลยว่ะสปินนี้เกลือรัวๆเลยคุณผู้ชม แต่ก็ไม่เป็นไรคุณผู้ชมโอ้โหแค่นี้ก็ สุดแล้วอะ ถือว่าได้แบบช็อตเด็ดให้คุณผู้ชมได้ดูกันแล้วอะเออแค่นี้ผมก็พอใจแล้วนะ แต่จบนี่ผมก็พอเลย ให้ไวเลยครับผมเอออย่าอยู่นาน <laughs> หันแน่ ไปคุณผู้ชม วันนี้ผมก็ขอพอแค่นี้ดีกว่าเออไม้เดียวผมแบบจบเจ้าไม่เล้าหรือเลยเออ จัดไปเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับผมในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ